มาครับสวัสดีครับ อยู่กับสัปเหร่อขั้วแตกครับ ขั้วแตกบ้านแตกสแลกขาด ลูกเมียไผอยู่ใกล้ระวังครับขั้วแตกบ้านแตกเบิดครับ เมียงามบ่งามบ่หิครับ สัปเหร่อกับบ่หิคือกันครับปุ่น ตรวจลอตเตอรี่บ่ใกล้พ่อโต นี่แหละครับคนหวังกับความรวยครับ เจอทีมคือเศษกระดาษเบิดเท่าใดนั่น พอพันบ่
ห้าร้อย
ฮะ
แต่ลอตเตอรี่ห้าร้อย
ห้าร้อยลอตเตอรี่เผาผีฟรีครับมื้อนี้ คนหลายบ่มื้อนี้
อือ ก็พอเบิ่งอยู่ สมพอสมควร
ได้แบกบ่หนึ่งบ่นี่
อือ
ผู้ใดแบกลูกน้อง
ใช้ลูกน้องคือเก่า
ใส่ลูกน้องแบกมึงหยังมึงห้อยเขา
บ่ ขี่มอไซค์มาซื่อซื่อ
พูนฉลาด มื้อนี้ก็คือเก่าล่ะครับ คนเป็นสัปเหร่อก็ต้องอยู่ศาลาพักศพล่ะครับสิไปอยู่อั่นรีสอร์ทอยู่โรงแรมก็บ่แม่นเวลาครับหลังจากเลิกงานก็สิไป แม่นบ่ท่านอาจารย์
อืม
ขี้แตกจักเที่ยแล้ว
เที่ยหนึ่ง
แสบท้องยาวๆเลยหอยนางรมทำพิษ แสบนัวอีหลีครับมันแสบหรือว่า ปากเฮามันบ่ถึงก็บ่ฮู้ครับ มันแสบมันคาวแต่ว่าเฮาบ่เคยกินไหมครับ วาสนากินแต่ก้อยจุให้เลือกหอยนางรมกับอั่นก้อยเนื้อเอาหยัง
กินได้เบิดล่ะ บ่ ขัดน้ำจอกน้ำใจเพิ่นดอก
อ่าก็
หอยนางรมก็กินได้
ปลาหมึกคือสิบ่คาวส่ำนี้เนาะ
อือปลาหมึกถ้าได้ปลาหมึกแห้งแฮ่งดีครับ
แม่นบ่ เออปลาหมึกแห้งแม่นบ่เอาตัวอั่นบ่ ตัวมีกลิ่นกับตัวบ่มีกลิ่น อืม
แล้วแต่เพิ่นสิ
เคยปลาหมึกหยังที่มันเหม็นๆจักหน่อย
ปลาหมึก อิหยังปลาหมึกเหม็นเหม็น เฮ้ย ซื้อเลขบ่ถูกอุกเด้ ลมพัดตองใบตองโบกอีเวกน้ำโจกเรียกฮ้อง อืมอืม จักสิถ่ายหยังดอกจักสิเบิ่งหยังดอกเว้ย
เป็นไงล่ะ
อื
ฮะ
ม
เปิดช่องเองลำบากใจบ่จักสิถ่ายอิหยังกันบ่คิดจังซั่นนั่นบ่ บ่มีแนวสิถ่ายให้เบิ่งจักสิเว้าอิหยังลำบากใจจังได๋ครับพี่น้อง คลิปคลิปหนึ่งต้องลงคลิปลงมื้อละคลิปสองคลิปจักสิถ่ายอิหยัง
ข้อยคิดออกแล้วว่าสิถ่ายหยังดอกต่อไป
อืม
ข้อยสิพาพี่น้องข้อยไปเอาเลขดอก ข้อยไปหาคนถ่ายก่อน
<laughs> แม่น
ยามคืน
คืออยู่ คนยังลุ้นนำเหรอ
ข้อยสิพาคนไปเอาเลขดอก
อืม
ก็คิดแล้วเด้เมื่อคืนกูสิไปไสสิถ่ายคลิปให้กูวะ
เออ
เลขก็สิออกมื้ออื่นนี่แหม คิดหาคนถ่ายดึกดึกเนาะ
ไปซื้อในเครื่องกูมาน่ะ
สองทุ่มเนาะ
เก้อ
ฮะ
เห็นบ่กล้องกูกูไหมเอามันมีสายขาดคือหม้อแบตเด้
ไป เห็นอันต้นวาสนาอยู่หน้าบ้าน
อืม
ปอมโอ้ยมันไกลนะมันก็เห็นแต่นี่มันบ่เห็นเฮานำนะตอนเฮาทำพิธีนี่โอ้ย
เอามันก็มีขากล้องก็มี
หมอเฮ็ดยากโพด บ่ยากบ่ยากก็คิดออกแล้ว ว่าต่อไปข้อยสิพาเจ้าไปเอาเลขเลย สิพามาเอามีอยู่เมรุนี่ก็ได้
อืมสิพามาขัดเมรุถูเมรุถูเสาต้นไหน
อืม
ประตูเมรุดี
เจ้าสิพาดังแท้เราไปเอาเลข
อืม เอาได้คอนเซปต์แล้วครับ
<laughs> เจ้าสิพาเจ้าคิดแล้วเด้เมื่อคืนมันก็ดึกแล้วเว้ยสามเอ้ยห้าทุ่มแล้วเนาะ
เออ
ว่าสิมาถ่ายคลิปกูก็สิพาไปเอาเลขว่ะ <laughs> เลขก็สิออกพอดีเนาะโอ้ยเอ้ยแต่ว่าเมื่อคืนนี่ถ้าเลขออกถูกนี่ดังเป็นตาหน่ายเลยนี่
เออ เออคันบ่ถือเขาก็สินำเผาอาสมล่ะบ่มีฮอดหม้องอยู่แล้วบัดนี้
เออ โอ้ถ้าถูกอีหลีนี่คนมาเออมื้อนี้อั่นก็ เอฟ ซี จากทางใต้แต่ว่าก็ลืมถามเพิ่นเพิ่นโทรมาขอที่อยู่เพิ่นว่าเพิ่นสิส่งบักสะตอมาให้ก็
ผู้
ขอบุญขอบคุณคือครับผมก็เพิ่นโทรมาเพิ่นจั่งใดบุนี่ให้เมียเออให้เมียบอกว่าอยู่บ้านเลขที่หยังหยังจั่งซี้แหละเพิ่นโทรมาทีแรกเพิ่นเป็นผู้ชายนะแต่ว่าก็มาฮอดก็สิขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหละพอแต่เราลงคลิปไอ้บักหอยนางรมแล้วมันก็โทรมาเลย
ผู้เก่านั่นบ่ นะ
เพิ่นคือสิเห็นพอดีครับก็
อืม
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อน้ำจิตน้ำใจคนเรา
อืม
ตามนั้นล่ะครับ
เออบางคนก็ว่ามีเงินคือบ่ซื้อกินเองคือไปขอเขามันก็เจ้ารู้จักบ่คำว่าน้ำใจกำลังใจลุงเหลาเพิ่นไปอ่านเพิ่นไปอ่านคอมเมนต์แหม
มาแต่ใดล่ะวะ ติ
กูบ่รู้ลุงเหลาบอก
จะไปอ่านคอมเมนต์ไสคือบ่เห็นจักเที่ย
คลิปคลิปมื้อเช้าแหมคลิปมื้อเช้ามันสองแสนกว่าวิวแล้วสองหมื่นกว่าแล้วแหม
คลิปใดวะ
คลิปหัวรถแหมเห็นหัวรถเต็มมื้อเช้าแหม
ติ บ่รู้แล้ว
มันคอมเมนต์มาว่าอิหยังสิบล้อแมคโครก็มีคือไปขอเขากินเพิ่นว่า
อืม
<laughs> ลุงเหลาเพิ่นเลยแค้นอย่างแรงเลย
เดี๋ยวข้อยสิจัดมันเองว่าซั้นผม
อืม รู้จักบ่ครับเขาให้กำลังใจกันคนละห้าบาทสิบบาทให้ค่าเอ็มร้อยค่าหยัง
เจ้าสิไปว่าอิหยัง นี่ข้อยสิให้เจ้าเบิ่งนี่หม่อมถนัดแดกนี่เอ้า
อืม
ข้อยแคปไว้อยู่บ่ทันได้ให้เจ้าเบิ่งอยู่นี่
เอาเอาเอาเบิ่งเป็นหลักฐาน
นี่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 ข้อยแคปไว้ขนาดช่องเขาระดับสามล้านซับนี่เอ้า
อืม
นี่เจ้าบ่ต้องไปเบิ่งไกลนี่ร่วมสนับสนุนรายการเพื่อทำคลิปดีๆต่อไปธนาคารกรุงไทยเนี่ยเอานี่ขึ้นหน้าแรกเลยเนี่ยเอานี่
อืม
นี่เจ้าเห็นบ่นี่
อืม
เจ้าบ่เชื่ออย่าไปเบิ่งในคลิปเด้อ
พู้นน่ะเขามีฮอดโฆษณาระเบิดอิหยังให้เรียบร้อยเบิ่ง
เออมีระเบิดโฆษณานี่เอาข้อยสิพาไปเบิ่งนี่ช่องนี้เลยเด้อสิว่าข้อยตั๋วเด้อหม่อมเอ้ยหม่อมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม มันก็ง่ายๆน่ะก็คือว่าเจ้าจ้างเขาเฮ็ดงานรายวันเจ้าซื้อเอ็มร้อยซื้อสปอนเซอร์ให้เขาเฮ็ดหยังซั้นเจ้าคือบ่ว่าจ้างเขาแล้วนี่มันมีเหตุผลหลายอย่างครับคนที่มีน้ำจิตน้ำใจไอ้คนใจดำใจแคบเขาก็มันบ่ได้ให้ดอกครับบอกมันท่าตินั่นน่ะผู้เขาให้เขาเต็มใจให้ครับ
นี่นี่นี่ นี่ นี่ช่องนี้
เป็นหยัง
อันนี้มันขึ้นต้นนะไตเติ้ลเดี๋ยวก็จักหน่อย
อืม
มันก็จะเป็นอัน
อืม
อันนี้เขาเลยขอเงินนะขอเงินขอเงินว่าง่ายๆขอเงินนะร่วมสมทบทุนนะนะ
อืม อืม
แนมเห็นบ่แต่ว่าโฆษณากับเขาปกติเด้ก็เบิ่งอยู่ที่แรกนั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่โฆษณากับเขาปกติ
อ๋อเนี่ย นะ พู้นน่ะมีฮอดเลขบัญชีขึ้น
คลิปดีๆต่อไป
พู้นน่ะ
เลขบัญชีที่ขึ้นหน้าจอนี้ขอบคุณที่รับชมคลิป
น่ะ
พู้นน่ะ
ระดับเขาล้านซับ
อันนี้หมู่
ไปหากินแต่เจ้าของ
หมู่ข้อยขอหมู่ข้อยก็พอนะครับ มันได้ส่ำเราเป้าเราก็ต้องการเราก็พอครับบ่ได้ว่าให้โอนโอ้ยผู้ละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทอย่าดราม่าครับ บอกบ่ให้นี่ปอดแปดบ่ให้
เขาระดับสารลับ
อืมอันนี้ก็ส่ำซื้อ เอ็ม ร้อยซื้อกาแฟให้กันกินครับ มันบ่แม่นว่าขอสร้างตึกสร้างวิหารสร้างโบสถ์
แม่น
บักสุเทพขอให้ชาวนาบ่เห็นชาวนาได้ข้อยก็เฮ็ดนากันข้อยบ่เห็นได้เงินสุเทพมันดอก
แม่น
เอาพวกย่างแจกย่างให้อยู่เอ้ยมันดีใจแต่เขาไปช่วยชาวนาเพิ่นหม้องใดเพิ่นว่า
เออแมงมันมันตอมอีกแล้วเนาะ
อืมไปไปปีน เอฟ ซี ไป
เอาไปปีนเนาะมันร้อนกำลังไปปีนว่าหันนี่ไปเฮ็ดหยังอยู่นี่มันร้อน
ไป ฟ้าวกลับ ไปปีนอีก นั่นๆๆไปพลิกให้มันแล้วฟ้าวกลับบ้านไป
สิบ่ไหม้บ่ยากดอกข้อยกลับบ่กลับเรื่องของข้อยตั่ว
<laughs> อุตส่าห์มาตั้งไกลเด้อนี่
โอ้ยแมงวันตัวนี้แหมอย่าไปเว้าหลายยายห่างครับเรื่องหมู่นี้ขอเงินนี่จักหน่อยข้อยสิขอกินอีกอยู่นี่
อืม อืม
เจ้าบ่ต้องเว้าดอกเจ้าบ่ได้โอนมาให้นะ
อืม
อืม
ผู้ให้เขาดีใจเขาเต็มใจเขาบ่ได้คิดหลายครับ
ผู้ใดโอนมาให้ดีใจเอ้ย
ผู้ให้เขาให้ด้วยใจครับ
มีแต่ช่องใหญ่ๆทั้งนั้นแหละขอเงินอย่างงั้นพวกโอ้ยว่าหั้นก็ขอโทษขออภัยเด้อออกนามชื่อเพิ่นไปนะ
อิหยัง
ออกชื่อรายนามเขาไปว่าหั้นว่าช่องนั้นช่องนี้นะ
เออมึงซวยแล้วมึง
ช่างแม่ม
<laughs> จะมีเขาบ่เบิ่งช่องน้อยๆเราดอกเขามีหยังดอกช่องเราก็เบิ่ง
ช่องใหญ่ๆก็มีอีกช่องเจ็ดแสนแปดแสนซับก็มี
อืม
เออมาลัยน้ำใจอิหยังกันนั่นล่ะเยอะแยะไปอย่าให้ข้อยไปเว้าถึงไกลถึงกวางถึงไกลปานนั้นดอกพี่น้อง
อืม อืมในเว้าร้อนหลายบ่แม่นในบักกอก
อืม ข้อยเห็นหลายช่องอยู่
อืม
เจ้าสิมาว่าแต่ข้อยบ่ได้ดอกฮ้วยคนเราเฮ็ดอยู่ซุมื้อนี้ก็หาเงินล่ะเจ้าเบิ่งเจ้าไปเฮ็ดงานซุมื้อเจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดงานอั่นเอาอันนั้นแนวอื่นดอกเจ้าก็ไปเฮ็ดงานเอาเงินนี่ล่ะ
อืม
ทุกอย่างนี่เกิดขึ้นอยู่แต่เงินบ่แม่นเงินนี่ซื้อบ่ได้แต่ความตายเท่านั้นพี่น้องความสุขก็ซื้อได้เดะความทุกข์ก็ซื้อได้เงินนี่
อืม
ซื้อบ่ได้แต่ความตายครับกับเวลานี่ซื้อบ่เวลาก็ซื้อได้ครับ
ถือนาฬิกา
อืมซื้อนาฬิกาซื้อให้เขาท่าเจ้าของก็เฮ็ดได้เดะ
คัน อืม
เออเขาว่าต้องทำวันนี้แต่ว่าเอาเงินให้นี่ว่าพรุ่งนี้ได้ไหมได้ครับพี่ว่าซั้นนั่นเขาเอิ้นว่าซื้อเวลา
บ่มีเงินซื้อก็ยืมเพื่อนครับพี่น้องส่ำนาฬิกาบ่ยากครับพี่น้องเอามาเฮ็ดอยู่
อืม แม่นครับ
อย่าไปคิดหยังหลาย
ถูกต้องถูกต้องอืมอย่าไปเว้าหลายยายห่างเนาะของหมู่นี้เออเว้าหลายหลอนหลาย
อืม อืม มันบ่ถูกใจหลายคน
ครับผม มันบ่ถูกใจหลายคนหือ
นี่มึงก็ใส่กล้องตัวนี้มันงามหน้ามึงมันใสเด้อเกิด
เขากินแล้วเขาให้กิน
มื้อตีใดนี่
ตีสี่
ตีสี่โอ้บ่มาถ่ายดอกตื่นบ่ทันดอก
หือมื้อเช้านี่เขาเก็บกระดูกสวยๆอยู่บ่มาถ่าย
เอ้า
หน้าที่ข้อยมาเก็บ
คือได้เก็บ
โอ้ยก็ยากข้อยคือเก่าล่ะสัปเหร่อเฒ่าๆเฒ่าๆมื้อนี้
อืม
มาเฮ็ดงานอยู่นำข้อยมันก็ยากคือเก่าล่ะขวางหูขวางตาได้เฮ็ดให้เบิดคือเก่า แต่ลูกน้องเนาะ
แต่ลูกน้องลูกน้องอันออกโรงเองมันบ่
พวกมึง อืมมาเฮ็ดเอง แต่กี้ก็เฮ็ดนำเรานี่แหละ
อืม เห็นเฮาพาเฮ็ดเป็น
อันนี้ ย้ายไปอยู่คุ้มพู้นก็ให้ไปเฮ็ดทางพู้น
เปิดตัวเลยแม่นบ่
ก็เฮ็ดหลังข้อยอีกเนาะก็งึกงึกงักงักเฮ็ดไปตามเหล้าตามเบียร์ตามนั่นแหละ
อืม
ตามศรัทธาพี่น้องเขาเฮ็ดไป บ่อยากว่าบ่อยากร้ายมีแต่เราร้ายให้ล่ะ
อืม
เฮ็ดไป ตามประสีประสา
เจ้าอยากเบิ่งหยังสัปเหร่อสัปเหร่อบ่อยู่คราวหนึ่งก็ถามหาสัปเหร่อ สิบ่ได้ให้มันไปย้ายอยู่บ้านนำกันบ่นี่ ไปเอาเมียอยู่บ้านกูไปแล้วไปเขาบ่ได้ถามหากันดุ
บ่เอาดอกปะแม่มถิ้มแล้ว
เป็นเด้ บ่มักเลยแม่นบ่
บ่มัก
อืม
ซังมัน
อืม
ซังน้ำหน้ามัน
ภาคนี่ ภาคนี่ เอาแม่
อีผาก
เออ
บ่ได้งึดไผ
ออกชื่อนำ ออกชื่อนำอีใด
อีนั่นล่ะ
อืม หีหมูเขาไปเกตดินด้วยหีหมู
ติ
อืม
ซังน้ำหน้ามัน
อืม
บ่เอาเด้อ
อ่าหีหมูไปบอกเด้อ
อืม
บอกให้แล้วเลย
ไปบอกโลดอีติ๊กนั่น บอกโลด ซังน้ำหน้ามันนั่นล่ะ
พี่น้องฟังชื่อได้ครับฟังชื่อ จำชื่อไว้ นี่อีหลีครับนี่เครียดให้เขาครับ ทุ่มเทเขาเป็นคุยางครับ เขาเครียดให้ครับอันนี้เครียดงอนหยังครับเจ้าของ อันนี้แชทสีชมพูหลายแชทนะเขาจับได้ นี่คือความฉลาดของร้อยแปดนี่ครับความร้อยแปดของมันครับ
อืม
เขาจับได้ครับ บ่มีแนวสิเฮ็ดเครียดให้เขาครับ บ่มีแนวเถียงบ่เถียงนำครับทำท่าเครียดเลยมุกนี้ใช้ได้ตลอดกาลนานเลยครับ ด่าเขาเลยบัดนี้เขาจับได้
เออบ่ได้งึดไผคือกันดอก
ไผบอกมึงฮู้ทันกู มึงสิตายบ่ฮู้อยู่ซื่อๆเป็นหยังนี่แหละครับ
กลับบ้านบ่ยอมกลับเนาะ
อืม อยากขาของก็เถอะ
เว้าคือหลายโอ้ย เอฟ ซี เอ้ยเว้าเล่นซื่อๆดอก
นานอ่อนแล้วของสุด
บ่ได้งึดไผดอกครับ
เออ พ้อกันตอนใหญ่
พ้อกันหว่างใหญ่นี่ล่ะ
อืมพ่อเฒ่าได้ก็บ่ย้าน
อืม หน้าพ่อบ่คือหน้าหน้าพ่อเฒ่าบ่คือหน้าพ่อเราดอกสิไปหาย้าน
อืม แต่พ่อก็ได้บ่ได้อ่อนซ้อน
อืมแต่พ่อก็บ่ได้ออนซอนเดะ
อืม อยู่คนละหม้อง
บ่ได้งึดอืม
กับเงินคนละกระเป๋า
พ้อ เมียเจ้าก็อย่าไปหาย้านหลายพ้อกันหว่างใหญ่เจ้าสิไปย้านคักแท้ผู้หญิงอู้ชั่วคักเอ้ยคนเรา
อืม เบิ่งลุงนี่เป็นหยังหดเบิดเขาเว้าหยังน่ะ
ย้านดี เอ้ยพวกชั่ว ไปหาย้าน
เขาอยู่เป็นก็อยู่เป็นพวกนี้อยู่ยาก
บ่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 ข้อยอยู่บ่ได้ข้อยสิกลับบ้านข้อยดอก
พวก พวกอวดเก่งพวกจองหองอยู่กับพ่อเฒ่าบ่ได้ดอก
บ่ เรือน เรือนข้อยมีข้อยสิมาอยู่เรือนข้อยแล้วแต่มึงสิมาบ่มากูบ่ได้งึดนำมึง
เขาบ่มาหรือทางขี้ลาดกว่านี้หน้าเฮียน
อืมมึงบ่มามึงก็อยู่พู้น
เฮียนมีแต่ผี เอฟ ซี เต็มเฮียนอยู่
เรือนเรามีเราสิไปอยู่หยังนำพ่อเฒ่า
ว้าย
อืม
ลูกว่าแม่นลูกเก็บได้เนาะ
บ่บ่บ่ พ่อเฒ่าเว้าลูกเขยบ่เชื่อก็สิได้ออกเรือนตั่ว
อืม นี่แหละลูกเขยได้ออกเฮียนอันนี้ลูกเขยบ่ทันได้ไปอยู่นำเขานี่อวดเก่งน่ะปานเขาสิให้อยู่นำ
บ่ได้งึด โอ้ยจ้างก็บ่ไปอยู่ดอกเรือนส่ำหลังน้อยน้อยส่ำนั้น
อืม
ใจขาดตายเท่านั้นแหล้ว
ไปปีน เอฟ ซี ไปมาเร็ว
เว้าให้ เอฟ ซี ม่วนซื่อๆดอกเด้อพี่น้อง
เมื่อนะ ว่างั้นเว้าด้วยอารมณ์มาไปมาเด้อ
เว้าให้ เอฟ ซี ม่วนซื่อดอกเว้าเล่นเว้าหัวไปบ่มีอีหลีดอก
อืมอย่าไปซอเด้อว่าซั่นเขาฮู้นี่ข่อย
เจ้าอย่าไปซอเด้อ
เด้อเด้อซอหีหมูเด้อ
มันบ่เบิ่งดอกช่องนี้
อืม ที่เหลือบอกว่าช่อง
มันเบิ่งมันเบิ่งมันเบิ่งบ่จบดอก
อืมมีใครเบิ่งจบดอก
จบ
เอาฟังเลยพี่น้อง
ก็เบิ่งแต่ที่แรกซั่นแหละ
มันออกสื่อให้ฟังแล้ว นี่คือความจริงครับ ข่อยว่าข่อยสิเว้านี่มันเว้าเองครับอืม
เอ้ยความจริงนั่นล่ะ
นี่แหละครับ
ข้อยเว้าออกสื่อเลยก็บ่ได้ย้านดอกปานนี้ล่ะ
อืม
สิ่งนำหน้ามัน
นี่ ไปอยู่ฮัสแตกยังอยู่ไปกับบ้านกับซองแม่นบ่
อืม
อืม อยู่เห็นหยังสำบายเลยบ่ เบิ่งเฮาลำบากพอตาย
เราลำบากส่ำใดบ่มีผู้ใดรู้นำเรา
อืมเบิ่งมานอนเหงาผู้เดียวอยู่เมียนนี่เอ้ยเบิ่งเอาเด้อ คันบ่มาหาก็ซ้ำอยู่กับหมาพุ่นแหละเห็นบ่หมาแล่นอ้อมอยู่ เลย ก็มีแนวสิเว้าเอ้าส่ำนี้อะเนาะ
ฮะ
ส่ำนี้ไป
แล้วแต่สิ
เบิดแนวสิระบายไป
โอ้ยเว้าเรื่องระบายนี่ระบายได้เบิดมื้อก็ได้ครับ แต่บ่อยากเว้าดอกเว้าไปมันก็สิผิดกันอีก อยู่ซื่อๆดีกว่า อยู่เฉยๆดีกว่า
เอาส่ำนี้แหละครับพี่น้องเบียร์
พ้อกันวังใหญ่ครับบ่ได้เฮ็ดไผคือกันล่ะ
แม่นครับ
อืม
ฟังมันหน่อยเด้อจำชื่อเอาเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีครับ